วันนี้เราจะพาไปเจอ 7 สถานที่แปลก ๆ ที่โดดเด่นสุด ๆ ที่ทั้งสวย ทั้งน่าทึ่ง และบางแห่งก็ดูเหนือจริงจนแทบไม่เชื่อสายตา 1. ธารน้ำแข็งสีเลือด Blood Falls แอนตาร์กติกา กลางผืนน้ำแข็งขาวโพลน กลับมีน้ำตกสีแดงสดเหมือนเลือดไหลไม่หยุด แท้ที่จริงแล้วมาจากแร่ธาตุเหล็ก แต่ภาพที่เห็นนั้นชวนให้ขนลุกสุด ๆ 2. ทะเลสาบแมงกะพรุน Jellyfish Lake ปาเลา ที่นี่คือสวรรค์ใต้น้ำ มีแมงกะพรุนหลายล้านตัวลอยอยู่รอบตัว แต่พิเศษตรงที่พวกมันไม่มีพิษ เหมือนกำลังว่ายน้ำอยู่ในความฝัน 3. ซาลาเดอูยินี โบลิเวีย ทะเลเกลือที่ใหญ่ที่สุดในโลก พอฝนตก พื้นจะสะท้อนเหมือนกระจกยักษ์ ทำให้คุณรู้สึกเหมือนเดินอยู่บนท้องฟ้า 4. อุโมงค์แห่งรัก Tunnel of Love ยูเครน รางรถไฟที่ถูกปกคลุมด้วยต้นไม้ กลายเป็นอุโมงค์ธรรมชาติสุดโรแมนติก เชื่อกันว่าหากคู่รักมาขอพรที่นี่ ความรักจะสมหวัง 5. พามุคคาเล ตุรกี หน้าผาสีขาวเรียงเป็นขั้นราวบันไดสวรรค์ เกิดจากน้ำพุร้อนอุดมแร่ธาตุที่ไหลมานานนับพันปี งดงามจนเหมือนโลกในเทพนิยาย 6. ป่าหิน Stone Forest จีน ไม่ใช่ป่าที่เต็มไปด้วยต้นไม้ แต่คือเสาหินรูปร่างประหลาดสูงตระหง่าน เกิดจากการกัดเซาะนับล้านปี เป็นมรดกโลกที่น่าทึ่งสุดๆ 7. ทะเลสาบฮิลลิเออร์ ออสเตรเลีย ทะเลสาบสีชมพูสดที่ไม่เคยจางหาย แม้จะตักใส่ขวดสีสวยเหมือนสตรอเบอรี่มิลค์เชค นี่แหละคือปริศนาธรรมชาติที่ทำให้ผู้คนตะลึง โลกของเรายังเต็มไปด้วยความลึกลับและสิ่งมหัศจรรย์อีกมากมาย บางครั้งสถานที่แปลกๆ เหล่านี้ก็เตือนให้เรารู้ว่า โลกใบนี้ยังน่าค้นหาเสมอ